นะครับนี่ก็ลุงหวางก็ทำงานของลุงหว่างเสร็จแล้วนะครับ ครับนี่ก็คุณย่าก็อยากกินหอยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะมา หาหอยก่อนกลับบ้านนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะ เริ่มหาหอยก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ส่งกาแฟก่อนนะครับ ส่งกาแฟก่อน ลองกินกาแฟก่อนนะครับอันนี้ก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะเอาใส่อีกห่อหนึ่งนะครับก็ ก็พอแล้วนะครับ มันก็ส่งกาแฟ ครับเดี๋ยวกินกาแฟก่อน นะครับก่อนที่จะ หาหอยกันนะครับ อืมน้ำเอ่อน้ำนาของลุงหว่างก็ลุงหว่างตันไว้เมื่อวานนี้นะครับ นะครับก็เยอะแล้วนู่นนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตกแรงด้วยเมื่อเช้านะครับ นะครับน้ำนาของลุงหว่างก็ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ นะครับ เพราะว่าลุงหว่างตันไว้เมื่อวานนี้นะครับนี่ น้ำก็เยอะเลยนะครับข้าวก็สูงสูงใหญ่ๆแล้ว นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาหอยกัน นะครับ ดูนะครับ น้ำมีแล้วนะครับ ไร่นี้ก็น้ำมีแล้ว นะครับดูข้าวนะครับ นะครับฝนก็ตกนะครับฝนตกเมื่อเช้านี้ก็แรง มากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้หาหอยก่อน โอ้บรรยากาศยามแลงนะครับโอ้ปลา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  โอ้ปลาหมอปลาหมอปลาหมอโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่ทันจ้อย โอ้ ปลาหมอปลาหมอครับ โอ้ ปลานะครับปลา โอ้ยน้ำน้ำมันขุ่นอยู่ น้ำมันขุ่นนะครับปลาขึ้นนะครับ ปลาหมอปลาหมอ เดี๋ยวหาปลาก่อนจะทันบ่เนาะป่านนี้ นะครับ ทันบ่ มันลงมาทางนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ อืมบรรยากาศยามแลงครับบรรยากาศดีดี นะครับเราก็หาปลาไปด้วย โอ้เมื่อกี้นี่ก็เจอปลาหมอแล้วครับ เฮีย มีปลาหมอเจอปลาหมอ หืม ระหว่างเห็นปลาเยอะอยู่นะ ไม่รู้มันช่อนตรงไหน โอ้โหโอ้โหนี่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  โอ้ โอ้โหโอ้ทันบ่เนาะ โอ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้วเนาะบัดนี้ อืม ไปไหนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้บัดนี้พเจอปลาซ่อนนะครับอ๋อ บัดนี้พเจอปลาซ่อน โอ้ยถอนหญ้าไปด้วย อืม สงสัยมันมาซ่อนอยู่ตรงหญ้านี่มั้ง นี่ว่าก็ถอนหญ้าไปด้วยนะครับ อ่า อืมปลาเยอะครับ ปลาขึ้นมาเยอะนะปลาช่อนก็มี ปลาหมอก็ได้โอ้ย ไม่ทันจ้อย นะครับ โอ้ยไม่ได้เอาอันดัก ไม่ได้เอาดักปลามาเลย ผมจับมือเปล่ามันจับยากอยู่เลย จับปลามือเปล่า นะครับเดี๋ยวไปดู ข้างบนกันก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปหาหอยกันต่อด้วยนะครับ อืม เมื่อกี้ก็เจอ ปลาหมอปลาช่อนด้วย เดี๋ยวเราไป หากันต่อเลย โอ้แถวนี้ก็มีอยู่นะปลานะเห็นอยู่นะครับ เห็นมันล่องลอยอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะ โอ้จะได้บ่เนาะจะจับได้บ่เนาะเนี่ยฮะ โอ้ยน้ำมันลึกครับ น้ำมันลึก ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันครับไม่ทัน เพราะว่าน้ำมันลึก ปลามันกำลังจะขึ้นนะครับ ครับเพราะว่าน้ำมันลึกเด้อ นะ จับบ่ทันครับจับปลาบ่ทัน โอ้นะครับมันก็น้ำเยอะนะครับ ก็ปลาก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้บ่เนาะน้ำมันบ่ลึกบ่ นะครับลุงหอก็เห็นปลาอยู่แถวนี้นะ ไม่ใช่จะน้ำลึกนะ โอ้ย ปุ๊บปลาครับ ปลา โอ้น้ำมันลึกครับอ๋อ ตกน้ำครับพี่ น้ำมันลึก น้ำลึกเลย โอ้ ปลามันก็ลอยไปแถวนี้แหละ มันหมดได้แล้วเราต้องมาใส่เบ็ดเอา ฮะ เราต้องมาใส่เบ็ดเอา โอ้ยตรงนี้มันลื่นนะครับ ตรงนี้มันลื่น ลุงหว่างก็อาบน้ำไปก่อน โอ้ เดี๋ยวเราไปหาหอย กันเลย นะครับฝนตกเมื่อเช้านี้มันน้ำก็เลยเยอะ นะ ตกเมื่อเช้านี้นะครับ โอ้ยว่าจะจับปลานะครับ ปลามันตัว ใหญ่ๆเลย เราต้องมาใส่เบ็ดเอานะครับ นะครับนี่ก็ลงไปหาตรงนี้นะครับตรงที่โอ้ข้าวบางจังเลยนะครับ เออหอยกัดนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน โอ้ ปู เห็นปูอยู่นะครับเห็นปู โอ้เป็นตมจังเลย นี่ตัวหนึ่งนะครับ หอยครับหอย นะครับเดี๋ยวเราก็ไปหาหอยเรื่อยๆก่อนนะครับ หอยเยอะ นะครับเราก็ลงหาตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ตรงนี้ก็น้ำไหลเยอะเลย โอ้ น้ำชักเยอะเลยน้ำแรงเลยเออเออ โอ้โห พบน้ำเนี่ย น้ำขังนะครับ น้ำเยอะครับ เราก็เลยหาไม่ได้ นะครับแค่นี้ก็ได้แล้ว นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ หอย